มันไม่มีกรงจริงๆหรอ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเนี่ย จะไปไหนนะ
จะไปเที่ยวตัดบาลีเวอร์
ไหนบัตร โชว์ยีราฟให้ดูหน่อย
นี่
โอ้โห แล้วมันไปทางไหนสรุป
ไปตัง ตรงก่อน ตั้งตรง
ไหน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 
นี่ไง
โอ้โห
ชวน
โอ้โหซาฟารีเวิ
ตอนแรกเธอลีลาแหละ
ลด์ เจอตรงไหน
ลีลา อะไรอ่ะหมี นกขยาง อิบูโตเตมัส
แมวน้
เอมา
อันนี้นกอะไร
นกแก้ว
ข้างหน้าตัวอะไร
อิโบโตเตมัส
เฮ้ย
อิโบ อิโบโตเตมัส
ฮิปโปฮิปโป
ำรถเขาเยอะแน่เลย
เอาไปตัวอะไร
มาลอย
ภาษาอังกฤษ
จีบะ ยีราฟ หมี
เฮ้ย ตัวอะไร
นกแก้ว
ว้าว
เอาบัตร
ไอโชว์ตัว
นี่ป่ะอันนี้
ปาล
นกกระจิก
น
อ่ะ
นี่ไง
เอาไหมเอาดูเฮ้ยเลยนี่ไม่เห็นนกนะ
อุ้ย โอ้
โอ้
โอ
เอาไปสิอ้ยากแซงก็แซงไปสิอ่ะแซงไปสิ
เฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะ
ไหน โอ
เนี่ยคอยดูโอ้ดูนก้เลย ดูนกอะไรเนี่ย
กล้าดูโอ้ยนกอะไรเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงมาลายนั่นไงมาลาย
เดี๋ยวเราก็ไปลูกดูตรงนี้
อุ้ย อุ้ยดูนกนี่กันดูนกนี่ก่อน
ค่อยๆดู
อ้าว
เฮ้ย
มี
มานี่มานี่
Morning morning ตรงไหนอีกตรงไหนอีก อือหือ อือหือกล้าดู
Morning.
สูงจัง
Morning.
นกเต็มเลย
เนี่ยเขาบอกว่าเขตสัตว์อันตรายห้ามให้อาหารสัตว์ห้ามลงจากรถ
Morning. Morning.
Morning มา
Morning ของหนูนะ
โอ้ โอ้มาลายเต็มเลย
เวลาจิบ
อื
เวลาแม่มันกินได้นะ
ม หิวไงเช้ามามันต้องกินข้าว เหมือนน้องก้าวน้องก้าวยังต้องกินข้าวเลย
อะไร
อืม
ฟังเลยสิ มันมีหลายตัว
เอ้ยอูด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 
ไม่มีอีกตัวนึง
อุ้ยมันทำอะไรนะ
อูดอูด อืม
ภาษาใจจังออกแล้วเหรอ
ยากินอะไร ดูแรดดิ
โอ้แรดตัวเริ่มเลยก้าว อืมมันก็เห็นแรดไหม
คือมันที่เราขึ้นรถรางไง
อื
ที่มันมีอีโบ
ม นกเต็มเลยอ่ะ
ที่มันมีอีโบไง
อุ้ย มันขวางถนนเลยอ่ะ
เอ้ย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 
กล้าดูดิ
หลบเร็วหลบข้าหน่อยหลบร่มเกล้าหน่อย
ดูดิ
ขังค่ะ
หลบร่มเกล้าหน่อยครับ
อ้าวมันไม่กลัวด้วยเนี่ย
ขังค่ะ
เอ้ยมันไม่ให้ร่มเกล้าไปทำไงอ่ะ หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ
หลบดี นั่นเนี่ยกลัวแล้ว
เอ้ย เอ้ย
มันไม่กลัว ไม่หลบให้เลย
เอ้ยหลบหน่อยครับร่มเกล้าจะไปครับ
มันหันตูดให้ลงก้าวอีกอ่ะตัวนี้หลบตัวนู้นมาขวางอีก
เฮ้ยเฮ้ย ต่อหน้าเลยอ่ะทำไงอ่ะ
นี่มันไม่ใช่ขวางนี่มันจะหนุ
นี่ค่อยๆดูไปนี่ดูนี่ค่อยๆไป
อือหือ
มีล็อกด้วย
อือหือ เฮ้ยมาขวางทางร่มเกล้าทำไมอ่ะ มาขวางทางร่มเกล้าทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ แล้วก็ดูถ่ายแพ้เลย
เฮ้ย
อะไรภาษาอังกฤษอะไรอะน้องก้าว
อะไรอังกฤษว่าอะไรน้องก้าว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะครับ
เฮ้ยน้องก้าวมันมาหาน้องก้าวแล้วเนี่ย
เอ้ยมาใกล้เลยอ่ะ
นี่ไงมันไกล
เฮ้ย ก้าวดูตัวนี้สิ
ก้าวดูดิใกล้ๆเลยอ่ะ
เอ้ยดูก่อนดูก่อนเนี่ย
ก้าวดูดิใกล้ๆเลย
เธอ หาว่าอะไรเลยนี้ก่อน
เออ
น้องก้าวม้าลายตัวสีดำขนสีขาวหรือตัวสีขาวขนสีดำ
ไม่รู้
ดูดิ
อ้าว ห่วงดูอะไรในแผนที่เนี่ยดูของจริงนี่นี่
น้องก้าวดูนี่
ของ
บายบาย สนใจที่ไหนอะ โอ้ย
น้องก้าวอย่าดูแผนที่เตดูร้อนร้อน
อืม
มันไม่มีกรงจริงๆหรอ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเนี่ย
ก็ไม่มีกรงนี่ไงมันเดินเสร็จแล้วมันไม่มีกรงนี่ไงเนี่ยมันเดิน
เฮ้ย
นี่เดินมาหาแล้วนี่ใกล้ๆเลยเนี่ย
เอา
เฮ้ย
เอาวะ ถ้าเป็นอันนี้มันมี
ไม่ต้องดูอันนี้นี่ดูตรงหน้าดูตรงนี้อันนี้เก็บไว้ นี่ดูเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเดินผ่าน
บอกว่าจะไปดูอะไรไปอยู่กับอะไรอ่ะ
มันเดินผ่านไปตั้งกี่ตัวแล้วเนี่ย
จะมาแล้วกลัว
น้องกลัว
นักครัวตอนล็อกเก้
น้องกลัวก็กลับบ้านเลยไม่ต้องดูแล้วมั้ง
ไม่ได้นักครัวจระเข้ ป๊าป๊ามีจระเข้เหรอ
อือหืออื้อหือ ม้าลายเต็มเลยอ่ะ ไปไหนอีกไปทางไหนอีกไปทางไหนอีก
เลี้ยวเหรอ
ไปทางไหนอีกไปทางไหนอีกโอ้
เขาไม่ให้จับที่เหรอ
โห จะไปดูยีราฟแล้วเราจะไปถึงยีราฟแล้วนะครับ
ใช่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 
ยายอีทกลัวไหมถามยายอีทสิ
ไม่กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวหรือจะไม่กลัว
กลัวอะไรดูแต่อะไรไม่รู้ไม่ดู
เดี๋ยว
โอ้
โอ
ก่อน
นั่นยีราฟกินต้น้
ไหนยีราฟอยู่ไหนอะร่มเกล้า
โอ้
นี่ไง
ไหน โอ้ยจริงด้วยนู่นนะครับยีราฟ
มีม้าลายด้วย
เอ้ยมันทำไมมันอยู่ด้วยกันได้อ่ะ
เขาไม่ให้เราเลี้ยวเข้าไป
โอ้ตั้งหลาย
เลี้ยวเข้าได้ไหมเหรอ
ไม่ได้อะเลี้ยวเข้าไปแล้วจะไปไหนอ่ะ
ดูข้างในนู่นน่ะนู่นตั้งหลายตัวนู่น
เนี่ยเขาเอาก้อนหินมาวางกันเลย เข้าไปมันก็ไปนี่
มันเตะนะเนี่ยไอ้เนี่ย
อืม
ลาไปมันเตะเอา
โอ้ยโรงงานดูบ้านนก
เฮ้ยดูบ้านนก
โอ้โหจริงด้วย เฮ้ย
คนเริ่มมาเยอะ
มาขวางทางน้องก้าวอีกแล้ว
คนเริ่มมาเยอะ
ฝั่งทางอีกแล้ว
จราจร
เอาไว้ตรงนี้ดู มีนี่ตรงนี้
อืม อื
มันปิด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 ไปไงมันปิดไป
ม
มี
ครับ ใช่มันจะเดินไปหาอาหารกิน
ดูแรดดิตัวเบลเลอร์เลยน้องก้าว
ป๊าป๊ามามีดูดิ
อืม
ป๊าป๊า มามี
ครับ
ดู
อืม โอ้โหยีราฟ
เมื่อกี้ดูบอกให้ถ่ายแบบนี้ไม่ถ่าย
อืม โอ้โหยีราฟ
มีนี่นี่
เต็มเลยลูก ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห มาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
มาหาของกิน
มาของกิน
มันตื่นมาไม่ได้กินอะไร
มาหลายเยอะเลย ลูกมันลูกมันด้วยลำละ
มันมีลูกด้วยเหรอ
ลูกมันไม่ดื้อเหมือนลูกสาว
ดูดิดูแมวมาได้ตัวเล็กเห็นไหมลูกมันอ่ะเห็นไหมลูกมันอ่ะ ลูกเขาไม่เห็นดื้อเลย เขาเป็นเล็ก
ลูกอะไรอ่ะ
ลูกม้าลายไงเห็นมันตัวเล็กๆเลย
ตามแม่ได้ไปตอนมันมีทาง
ดูดิดูมันยืน
ปีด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 ไปยัง ไปได้ไปได้ไปได้
ป๊าป๊าครับพอดูตัวนี้เสร็จบอกว่าหนุ่มป้าหนุ่มไปดูต้น
ตอนตอน
อะไรนะต้นตัดน้ำได้ไหมอ่ะ
ตอนพูดใหม่ๆตอน
ครับ
โอ้โหยีราฟกับม้าลายมันเลี้ยงกันเห็นไหม
ตอน
มันอยู่ด้วยกันเห็นไหม กล้าเห็นหรือเปล่า มัน โอ้โห
เขาห้ามถ่าย
ทำไมอ่ะ อืม
อะไร
เอาใบบัวชัวเมื่อกี้ก็ได้
ดีรับคอยาวที่ชูใจโลก
จริงเหรอ แต่ทีนี้คอยาวกว่าหรือเปล่า
ไม่
ลีลับคอยาวกา ลีลับคอยาวกา
โอ้โหโอ้โห
พูดใจ
อืม น้องอย่าบังสิลูก แล้วเวลานั้นก็จะขอดูแล้วจะเห็นไหมเนี่ย เวลาถ่ายแล้วบังอ่ะ
มีอะไรอยู่ข้างหน้า
นั่นน่ะสิ
นี่โซนสัตว์อันตรายแล้วนะ
โอ้ย
เนี่ยเขามีรั้วเขาปิดโซนสัตว์อันตรายแล้วนะ
สิงโต อ่ะ โอ้ยน้องก้าวกลัวไหมล่ะ มีกวางหากวางสิน้องก้าวหากวางสิกวางอยู่ไหน โอ้ย เจ้าหน้าที่เขายังนั่งแอบเลยอ่ะ โอ้กวาง
มีตรงนี้นี่ไงกวาง
ก็ดูกวางเขาเหมือนที่บ้านผมไหม
กล้าดูดิ เหมือนเขาเหมือนขนาดมีเขาเหมือนที่บ้านกงไหม
เออไม่เหมือนกันมันมีไหมเหมือนไหม
อามีนั่นนะ
ไหน
ใกล้ๆมีดูไม่ดู
อามีนั่นนะ
อ่า
มีได้ทุกครั้ง ลูกเขา
โอ้โห
ว้าว
โอ้เต็มเลย
โอ้ ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยที่ตื่นตกใจอะไรอ่ะ
ตกใจมันวิ่งตื่นอะไรอ่ะ
เฮ้ย กวาง กวาง หลบลบเก้าหน่อย
ในเมืองก็อย่างนี้แหละแม่เห็นลงมากินหนัง
ทันคนเลย
เนี่ยลมเก้าดูดิยาอีทบอก ที่ในเขาที่ลมที่ยาอีทกับกงเคยไปอยู่ เนี่ยมันลงมาหาอย่างนี้เลยใช่ไหมยาอีทที่บ้านอะ
เออหลังข้างหลังอะมันไม่ต้องมันมากินน้ำ ย่าไม่รู้ว่าตัวอะไร แม่ย่าไม่เคยเห็นมันโป่งโป่งไง
ดูดินี่ตัวใกล้ๆเลยน้องก้าดูดินี่นี่
อืม
นี่ดูนี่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 ใกล้ๆเลยนี่ดู
น่ารักอะ
นี่ไง
เอาไปเลี้ยงมาที่บ้านไหมเจอน่ารักเอง
น่ารักดีเอาไปเลี้ยงที่บ้านเหรอดูโอ้ให้เขาเดินผ่านโอ้เดินผ่านหน้ารถเลย
ดูดูดูเขาจะข้ามถนน
ไม่เป็นไร
โอ้ดูมันเดินผ่านหน้ารถเลย
ขอข้ามในถนนหน่อยครับ ผมขอข้ามถนนหน่อยครับพี่ร่มเกล้า พี่ร่มเกล้าให้ผมข้ามถนนหน่อยนะครับ
เราไม่ที่เราไปอยู่ข้างล่างกันแม่
อ้าวเหรอ
โอ้กวางตัวนั้นสวยมากเลยลองกล้าดูกวางดาวดูลายมันเด็สวยๆดูดิ
มันสวย
แต่มันไม่มีเขาอ่ะ
ไหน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 
มันเหมือนแกะ เหมือนแกะ
อืม
เหมือนแกะ
ไม่มีเขา
แต่มันยายละแต่มันไม่แต่มันเหมือนแกะ
มันมีเขาตัวเมียมาตัวผู้มีเขาตัวเมียไม่มีเขาเป็นเขานิดๆโอ้โหนะ
อืม
น้ำโคตรเยอะ
ไว้ให้สัตว์ลงแช่
วิ่งมาแล้วก้าวเห็นไหมน่ะมันไล่
น้ำโคตรเยอะ
คน
ดูน้ำเดี๋ยวกล้าดูน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรลอยในน้ำอ่ะ
นก อะไรอยู่ในน้ำอ่ะ
เป็ด กอบกอบกอบเป็ดอาบน้ำในคอ พ่อจะจองไหมว่าให้จะมีใครรู้ว่ากอบกอบกอบ
อะไร
ของเล่นนะ
อะไรนะลูก
มันไม่มีของเล่น
นี่ของเล่นเหรอ โอ้โห โอ้โห น้ำเยอะมากเลย
เราจะไปเที่ยวกับพวกเราไหม
คุณน้ำจะไปเที่ยวกับพวกเราไหม
ขึ้นจานขึ้นแล้ว
โอ
โอ้
เดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยโอ้
นกกระเรียนหงอนผู้
นกตัวเรียนหันพูด นกตัวเรียนหัว รถแม่โก
นี่ไงนี่ไง
โอ้ตัวนี้เขาสวย
นี่ไง โอ้โห อื้อหือ ไม่กวางไม่กวาง กวางบ๊ายบาย
ครั้ง มันไม่มีมือไปไหวไม่ได้หรอก มันไม่มีมือ
เฮ้ยวันนี้เขาสวยแล้ว เข้าหลายแล้วนะ
โอ้ยร่มเกล้าเตรียมตัวนะ
โอ
ประตูไฟฟ้าโอ้ย
้ มีเซ็นเซอร์
เฮ้ย
กลับไป
โอ้ยร่มเกล้า เฮ้ยประตูเปิดให้ร่มเกล้าแล้วร่มเกล้าระวังนะ นอนลงมาเร็ว <laughs> มียักษ์โทอยู่ในดีไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เธอจะมาอยู่ในนี้ได้ไง
เห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องอยู่บนหอคอยเขาจะมองเห็นน่ะเห็นไหมแล้วเขาก็จะเปิดประตูให้เรา เห็นไหมเขาอยู่บนหอคอยโอ
สิ้งโตน่ะ
ย
เฮ้ยสิงโตเจอสิงโต
ไลออนน่ะ
เอ
แล้ว
ไลออน
้ยนี่
Lion
มีเถื่อด้วยไม่มี
เสือเสือแปลว่า
Lion เหรอ
นี่เขาบอกว่าห้ามลงจากรถ
อะไร
ลองก้าวดูดิเร็ว lion อยู่ตรงไหนดูซิ
มองหาสิมองหาสิ นี่มองหาสิ
เรามาร้อนๆมันแอบเข้าป่าหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเปิดประตูหน้าต่าง
ห้ามเปิดประตูหน้าต่างโดยเด็ดขาดอ๋อตรงโน้นเปิดได้แต่ตรงนี้เขาห้ามเปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
นี่ไงดูดิลองก้าวมองหามองเห็นไหม
นี่มันใต้ต้นไม้มัน
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงข้างหน้านู่นนะ
โอ้ นั่นไง
มันก็จรดูหานอนโอ้โห
โอ้ย โอ้ยไปตัวมันเริ่มเลยโอ้ยมันหาวด้วย
โอ้ โห รถคันแดงจอดดูน่ะไปแล้วไปค่อยน่ะ
รถ
เราเห็นไหมน่ะ
ตอนเราขึ้นรถนี้เถอะแล้วตอนเราขึ้นรถนี้
นี่นี่นี่โอ้ยป๊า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 โอ
อันนี้เขาเรียก้ไลออนเนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกไลออน
ย
เฮ้ย
มีตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหม
เออไปเลยไป สมมติ อย่าจอดนาน
ไม่เห็นเป็นไรเลยอยู่บนรถ
มันลง
โอ้ยนี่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 ไกลๆนี่เรากล้าดูมันนอนบนหินนี่ไงนี่ดูมันนอนบนหิน
มันแก่แล้วมันหนักหัว ทำไม
ลาตาลูกที่ดู
เฮ้ย ใส่หัวทำไม
ใส่ลัวให้มามีอ่ะ
ใส่หัวทำไม
นั่นไงอีกตัวนึงก็ใส่หัวน่ะอีกตัวนึงก็ใส่หัว
ไหน หัวใส่หัวทำไม
ไป
ใส่หัว
รถเขาจอดมันก็คอย
จอดดูได้ นี่มันเป็นคู่กันใช่ไหมเนี่ย มันรักกันอยู่แล้วกันมันพอดรักกันอยู่
น้องกล้าดูดิมันไปแอบตรงไหนอีกหรือเปล่า
เฮ้ยตรงไหนไหมเนี่ย
ดูดีๆนะ
ตัวนู่น
ดูดีๆมันไปแอบนอนตรงไหนบนต้นไม้มันนอนบนต้นไม้นะ ไปแอบ
ไว้นอน
ดูดีๆ
มันบินบนต้นไม้ไม่ไงล่ะ
เจ้าหน้าที่มาแอบรอ
คอยดูนะ
เห็นเหมือนใครลงคลิปไว้แล้วมันวิ่งไล่รถอะแม่ ว้าย
เรากำลังเข้าอยู่ในป่าเราเงียบๆเข้าป่าเขาไม่ให้เสียงดัง
เฮ้ย มันก็ห้ามเสียงดังนะเราต้องพรางตัวนะรู้ไหม
มีด้วย
ฮะ แบบนี้ก็ห้ามพูดเหรอ โอเค เฮ้ยสัญญาณเตือนอะไรหรือเปล่า ฮะ มันจะต้องมีสิงโตอยู่ใกล้ๆร่มเกล้าแน่เลย
Dangerous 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 Animal Area
นั่นไงเห็นไหมเขาบอกแล้วว่าแดงจรัส
Dangerous Animal Area
ร่มเกล้าต้องรอดูนะ ถ้าสัญญาณมันดังขึ้นตีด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 แสดงว่ามันมีอะไรเข้ามาใกล้รถเราแน่เลย
นั่นไง
วายนี่เสือแล้วเสือภาษาอังกฤษว่าไงไทยอะไร
ใช้คือ
โอ้ tiger
Bengal Tiger
นี่มันลายลายเมื่อกี้ไม่ลายเห็นไหมมันเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีขนฟู
เสือเบงกอล
กรุณาอย่ากดแต่
ไลออนอ่ะ ก็ไปดูนะ
อ๋อ
ก็เจอแล้วแหละข้างหน้า
น้องกาดูน้องกาดูดิอยู่ตรงไหน
ชัด
เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนอะ
ดูดิ อยากดู
ๆนอนบนต้นไม้นะ
หาไม่เจอเลย
เสือมันนอนบนต้นไม้ดูสิเห็นไหม
tiger มันอยู่บนต้นไม้
ช่วยกันหาซิมันอยู่ตรงไหน
ยังหาไม่เจอเลยอะทำไงอะ
มันบินขึ้นไปบนฟ้าแล้วหรือเปล่า
อะไรนะ
บินขึ้นไปบนฟ้า ไกลละมันบินขึ้นไปบนฟ้าแล้วหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เราจะทำยังไงดีอะ
เฮ้ยป๊าป๊าก็อ่านว่าอะไร
เขตเสือเบงกอล
น้องก้าวเรายังหาเสือไม่เจอเลยอะ
เบงกอลคันทรี
เป็นก็ป่าไงป่า
อืม
มันอยู่บนต้นไม้นะ
tiger tiger
คือ
เสือเบงกอลนั่นแหละที่มันเสืออยู่ภาคใต้นั่นแหละ เบงกอลเสือมาเลเสือภาคใต้ของไทยแล้วก็เสือ ของมาเลเนี่ย
น้องก้าวเรายังไม่เห็นเสือเลยอะ
ไปทำของอะไรไปทำของมัน
กงมีเขี้ยวเสือด้วยนะ กงมีเขี้ยวเสือด้วย
แม่แปลแบบอะไร
เป็นไง
นี้
เจอแล้วนะตรงนั้นเจอแล้วล่ะ
เราแอบเข้าไปตรงนั้นไม่ได้ใช่ไหม้
โอ ย
โอ้ย
โอ้ยใหญ่กว่าร่มเกล้าอีกนั่นน่ะแอบดู
เฮ้ยน้องก้าวเห็นยัง
แอบดู
กลัว
กลัวอะไรอะ
กลัว
โอ้ยโอ้ยดูตามันเนี่ย
โอ้ยกล้าดูเสือสิ
โอ้ย
เจอเสือกันก็ตาแววแววนั่นน่ะวิ่งเลย
บาด
กล้าดูดิ
แหละในป่า
แววแววแวว
เดียว
เฮ้ยน้องก้าว
เฮ้ย
น้องก้าวมันเลียขามันนะเห็นไหม
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
มันทำป่าตัว
เฮ้ยเจ็บ
โอ้โหมันเลียขามันอะ
นี่ไงโอ้ยดูดูดูมันนอนหลบร้อนเนี่ยอยู่ข้างล่างเต็มเลย
โอ้โห น้องก้าวเห็นยังน้องก้าวเห็นเสือยัง
อะไรอ่ะ
เห็น tiger ยัง
เห็นใจ
โอ้
นี่ tiger
คือ
ย
ลายลายน้องก้าวดู
โอ้ยโหยโอ้ยโหยมันมีตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างด้วย
มีลูกด้วยเนาะ
น่ารัก
เอ้ยเอ้ยมันลุกขึ้นมาแล้วมันลุกขึ้นมาแล้ว
ตอนตัวเมียปลุกโอ้โหนี่ดูเนี่ย
โอ้ยดูมันยืนตัวใหญ่เลยดูดิ
เออ
สูงกว่าร่มเกล้าอีกอ่ะ
เออเห็น
โอ้ยมา
โอ
ไหมเสือมันกินน้
แล้ว
ย
มอะ
มือถุงค่ะ
มันนอนสบายเลยดูเด็
เสือมันกินนม
ดูไว้
เดี๋ยวกิน
มันมาปลุกไอ้ตัวนี้เอ้ยมันนอนทับกันอ่ะ
มันแกล้งเลยดิเหมือนร่มเกล้าแล้วก็ชอบขึ้นมานอนบนหลังหมามีกับป๊าป๊าเนี่ย
โอ้ยดูดิโอ้ยโอ้ยแต่ลายสวยจัง
เอ้ย น้องดูดีๆไม่เอา
ไม่ค่อยเป็นตาเป็น
อุ้ยนี่ลำกาวมันเดินนี่ตัวนี้เดินดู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 มันเดิน
มาแล้วเฮ้ยมาแล้วเว้ยไปเลย
นี่มันเดินโอ้ย
เฮ้ย
มันมาเพื่อน
มาหาเพื่อนมันแล้ว
โอ
ลุกมัน้นะ
ย
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ย
มาแล้วมันมาแล้วมาหากันแล้วเราก้าวรู้ เฮ้
ผมไม่เห็นมาไม่ใช่ลูกตรงนี้
ย อ๋อเหรออ่ะเห็นยัง อ่าฮะมันมาหาแล้ว เจ้ามานอนตรงที่ข้าได้ไง เอาเลย เอานั่นไงนั่นไงข้าจะนอนตรงนี้นะ
นี่
เจ้าลุกเดี๋ยวนี้นะข้าจะนอนตรงนี้
กะลูก
ข้านอนเดี๋ยวนี้นะ
ใครบุกอ่ะ
ใครปลุกอ่ะฮะ
อ้าวมันเดินวนแล้วมันก็ไป
เดินวน
ไปอะไรดิ
เจ้าจะไปไหนอ่ะเจ้าจะไปไหนอ่ะจะรอข้าด้วยจะรอข้าด้วย
อารมณ์เก่าเฮ้ยขโมยหนักไป
ข้าจะไปไหน
เฮ้ยนอน
เฮ้ย ทำไม มันทำเหมือนแมวเลย
อยากไปแล้วไป
เขาไปก่อน
ไม่ไปแล้วก็จอด
ไม่ใช่เนี่ยคันนี้ก็เขาเอาไม่ไปแล้วเราจะไปยังไงอะครับ
ไป
เดี๋ยวจะเข้าข้างหน้า
ป๊าไปดิ
คุณก้าวลงไปถ่ายรูปไป
หนูตั้งแต่ลูกแบบตัวเล็ก
หรือถ้าถ่ายรูปกับตัวเล็ก
ไปแล้วนะไปแล้วนะพี่เสือ ลาไปแล้วนะบ๊ายบาย
Morning.
วันนี้
Morning เฮ้ย
นะคะ
ฮะ โอ
กลัวไหม้ กลัวไหม
กลัวตัวใหญ่ไม่กลัวตัวเล็ก
ชอบไหม
เธอ สัตว์บาริเวอร์
ชอบ
ป๊าป๊าแล้วก็ขัดว่าอะไร
รถเสียกรุณาบีบแตร
อย่า บีบไปค่ะอ๋อ
If car breakdown sound your horn and whistle.
ป๊าป๊า เสือไม่ไปเสือ
นี่ เนี่ยแถวนี้ต้องมีแน่เลยเขาเอารถมาจอดไว้เนี่ย แถวเนี้ย
มีอะไร
จอดไว้ค่ะ
เออมันต้องมี
แอบ
แอบ
ก่อน
ตามหาสิ
ตรงเนี้ย ว่า
เนี่ยมัน
กล้าตามหาสิ
เอานะไม่รู้
ป๊าเจ้าป่าแล้วนะอีก
เราออกจากโซนเสือแล้วไง Lion Tiger ต่อไปจะเป็นอะไรนะ
เป็นตัวอะไรนะ
เขาบอกให้เขาบอก
เป็นรูปเสือเลย
ทำไมยังมีลูกเสืออยู่อ่ะ
สงสัยเป็นเสืออีกแล้วมั้ง เมื่อกี้เสือเบงกอลไงนี่เสืออะไร
น่าจะเป็นลูกเสืออย่างเดียว
เสือร่มเกล้า
ก้าวเป็นหมาอะไร
น่าจะเป็นเสือ น่าจะเป็นลูกเสือ
ไหนอะลองก้าวหาสิ
เดี๋ยวเราอ่านว่าอะไร
เขตอันตราย
คือไหนอ่ะ
เฮ้ยน้อง
เจ้าหน้าที่จะอยู่เจ้าหน้าที่จะอยู่เจ้าหน้าที่อยู่นี่เลยจอดรถอยู่
ทำไมสองคันนี้มันเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาเนี่ย
ดูเลยบนรถ
เฮ้ยเสือมันอาบน้ำในอ่างเห็นไหม
โอ้ย
โอ้ย
อันนี้
เจ้าเสือเราลงไปทำอะไรในอ่างจะขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่ไงร่มเกล้าเต็มเลยเนี่ย
จะขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยนี่ตรงนี้เนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ จะตื่นมาเดี๋ยวนี้นะตื่นมาต้อนรับร่มเกล้าเดี๋ยวนี้นะ เจ้าจะนอนแบบนี้ไม่ได้นะ ร่มเกล้าอุตส่าห์มาเยี่ยมเจ้าที่บ้านเนี่ย ใช่ไหมโอ้ ก้าวเห็นยัง
What to จะลงไปจะดาวไปที่อ่ะ
โอ้ ดูดิมันอยู่กันเต็มเลยอะก้าว ทำอะไรกันครับ
มาหาลูกค้าดิค่ะ
โอเค
ก็
นี่ไม่รู้หรอ
ไม่รู้ครับอ่ะหลบร่องก้าหน่อยคร
เดี๋ยวมันก็ชันกันแล้วมันก็หัก
บ
ชนเลย
หลบร่องก้าหน่อยครับร่องก้าขอทางหน่อยครับ
ชน
เขาบอกว่าอย่าเสียงดัง เดี๋ยวมันตกใจมันวิ่งหนีทำไง
วิ่งมาชนรถเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ให้บีบแตรด้วยไม่เห็นนะ
ปี
ไปเร็ว
สวัสดีคร
บินบินบิน
ไปเร็ว
ับ
บิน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 
ออก เอาออก
อย่าวิ่งตัดหน้าเรานะครับวายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ้ยมันเดินตามแล้วก็ดูมันเดินตาม
อย่าให้ลูกก้าวขี่หลังเอาไหมลูกก้าวขี่หลังเอาไหม
ก้าวกล้าขี่เปล่า
อ๋อนี่เขามีรถแล้วเขามีรถเที่ยวด้วยให้เขาแซงไปก่อน แล้วก็นี่เขามีรถของไอ้นี่ของเขาด้วย อันนี้
โอ้ย
เบลเลอร์เลย
มีอาบูล่า
ไม่ทนไม่ใส่ต้องไม่ใส่
เมียนี้เราเรียกว่าหมีอาบูล่า
ไม่ใช่
อันนี้จริงๆนี่
โอ้ย
หมีบูล่าสามเขาตัวเด็ก
ดูหมีสิ
Saturday คือวันเสาร์
นอนในนั้นทั้งตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอะไรอีกเนี่ย
ไม่มีเด้
รถจอด
โอ้ย บินข้ามหัวลงก้าวไปเลยอ่ะ
เราดูที่ห้องตัดที่สอง ว่า
เห็นเจ้าหน้าที่แบบนี้นึกว่าสัตว์
เขาแต่ง
เจ้าหน้าที่หาหน่อไม้แล้วนะ
เอาหน่อไม้ไปให้นั่น
อะไรนะแม่
หมี
เออ โอ้ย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 
โอ้โห นี่ควายอ้วนจังเลย
โอ้โห เหมือนที่บ้านตาเพลงไหมลงเก้า
ดูเขาด้วย
เหมือนเหรอ
ดูเขาว่าสวยไหมนั่นน่ะ
อืม
เหมือนที่ฟ้าจะเพลง
แต่ที่นี่เขาสวย
ที่ฟ้าจะเป็นบวช แต่บ้านเดจิว่าไม่เหมือนกันเขาเมื่อไหร่
อ๋อสีมันไม่เหมือนกันหรอครับ
แต่มันเหมือนกัน
ควายป่าแอฟริกา แงมแงม
แต่ว่าเราต้องเข้าตัวไหนอีกอะ
เนี่ยโอกาสหน้าพบกันใหม่ See you again.
บายบาย ไปแล้วนะคะเดี๋ยวน้องก้ามาใหม่อีกนะครับ
ถ้าเราก็รื้อ เอามาปล่อยนี่เลย
ไออีทพูดแล้ว
เอาไปอยู่กับหมีกับเสือมันก็สิงโต
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เกื้อกับไลออน
มาเราไปไหนอีกอ่ะ
ออกแล้วแหละ
จบแล้วกลับบ้าน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ถ้าโดนน้ำอีกที่
อ่ะบ๊ายบายยังก็บ๊ายบายยัง
ไว้ไป
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหันมาก่อนหันมาก่อนบายจุ๊บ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 
ลานจอด